ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน พบกับช่อง Sawnok Channel ค่ะ วันนี้ Sawnok มาเฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดแล้วค่ะ แต่แพ็คให้เบิ่งแล้วจะใส่ตู้เย็นนะคะ จะเลยมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่ามีน้ำพริกอย่างแน่ค่ะ อันนี้น้ำพริกน้ำปูค่ะ เห็นบ่คะ อีสานได้พี่น้อง อีสานเฮ็ดน้ำปูค่ะ น้ำปูชาวเหนือค่ะ เฮ็ดแซ่บพร้อมเด้อค่ะ Sawnok ตำน้ำปูแซ่บนี่ค่ะ น้ำพริกน้ำปู Sawnok ก็ตำน้ำปูบางไงเลยค่ะ Sawnok กินตัวนี้กินเสเบิดแล้วค่ะนี่ แล้วมีน้ำพริกต่อไป น้ำพริกหนุ่มค่ะ น้ำพริกหนุ่ม พี่น้อง น้ำพริกหนุ่มมาเบิ่งในกระปุกบักใหญ่ค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่น้ำพริกหนุ่ม พริกหนุ่มมันได้สองกระปุกน้อยกระปุกหนึ่งค่ะนี่ พริกหนุ่ม อันนี้พริกคั่ว Sawnok คั่วไว้ใส่ป่นหรือใส่หยังก็ได้ แต่เป็นพริกสดนะคะ บ่ค่ะ พริกคั่ว ไปตำป่นตำแจ่วปลาร้าก็แซ่บค่ะ นี่ตำตะไคร้ค่ะ ตำตะไคร้คือตำเมี่ยงนะคะ เห็นบ่คะ ใส่ตู้ใส่ขวดไว้ค่ะ อยากกินหยังก็เอามากินค่ะ อันนี้น้ำพริกนรกค่ะ พริกนรกนะคะ พริกตาแดง ปลาย่างนี่ค่ะ อันนี้แซ่บ Sawnok เอามาจากเมืองไทยค่ะ ซื้อตามมา Sawnok มาปรุงอีกค่ะนี่ แล้วมาปรุงอีกนะคะ นี่พริกปลาย่างคือกันค่ะ นี่ก็ปลาย่าง แต่ปลาย่างคนละสูตร อันนี้ Sawnok คั่วพริกคั่วหอม ใส่ข่าตะไคร้หอมค่ะพี่น้อง พูดแล้วก็น้ำลายไหลค่ะ อันนี้ปลาสลาดค่ะ ปลาสลาดเวลาเราจะกินใส่พริกป่นมากินใส่มะนาวลงไปก็ได้ค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือน้ำพริกค่ะ พริก Sawnok ค่ะ นะคะ แต่บอสเพิ่นสิเฮ็ดอันปลาร้าสับอยู่ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมีปลาตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ เบิ่งค่ะ พี่น้องนอนเฝ้า นอนเฝ้า Sawnok พี่น้องเบิ่งบักพริก มันโค่นนะคะ
ดอกเต็มทุกที
อาทิตย์หน้าเลย อาทิตย์นี้ค่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ฝนสิตก บอสก็เลยเก็บเบิ่งนี่พี่น้อง ออกดอกเต็มอยู่ค่ะ เพิ่นเก็บนะพี่น้อง จักสองสามต้นนี่คือเต็มถังเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ ดก
นะ มื้อนี้ค่ะพี่น้อง เคิ่งสิเคิ่งถังสีนะคะนี่นะ มันบ่แดงค่ะ ยังบ่แดง เขียว
มันแดงอยู่เป็นบางอัน
แดงเป็นบางอัน แต่บ่สมบูรณ์เนาะ ปีนี้นะ นะคะ นี่
ฝนบ่ดี
ลูกน้อยๆ เบิ่งนี่พี่น้องค่ะต้นเล็กน้อยนะเป็นเบิดนะคะนี่ เห็นบ่คะ นะหนาวแล้วหนาวแล้วมันดกดกค่ะเห็นบ่คะ ต้นน้อยๆเดี๋ยวนี้ปลูกที่หลังค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ต้นน้อยเป็นเบิด
ปลูกหลาหมูเด้บ่ได้เบี้ย
ปลูกหล่ามู
อันเพาะแต่
<laughs> เพิ่นว่าบ่งามเพิ่นว่าเอาเพิ่นเข้ากล้องเนี่ยนางเอก
คุณหมอตาสวง ป่วยเนาะ
เพิ่นป่วย <laughs> เบิ่งนี่
กำลังดีขึ้น
เบิ่งตาไคร่ค่ะพี่น้อง มันสิตาย
โอ้มันเห็น
มันสิตายอยู่บ่คะนี่เบิ่งเนี่ยนะกำลังแตกกอเลยค่ะนี่ค่ะ
ไม่ลองไม่รู้
แค่กิ่งเดียว Sawnok เสียลองเบิ่งค่ะ อันฝรั่งเพิ่นเคยบอกว่าเอาใบไม้มากบไอ้ต้นกล้วย มันละบ่ตาย Sawnok สิลองเฮ็ดคือเพิ่นลองเบิ่งค่ะนี่ เห็นบ่คะ บ่ตายก็ตายเสี่ยงเบิ่งค่ะลองเบิ่ง เห็นบ่คะ เผื่อมันปีหน้ามันบ่ตายก็สิได้ เพาะง่ายค่ะขยายง่ายบ่ต้องเก็บ ตายกระทิ่ม แม่พี่น้องอากาศอันบรรยากาศดีดี ตอนเย็นรอบสวน ค่ำๆ เห็นบ่คะ ฝั่งโน้นเป็นสวนพริกค่ะ มาสวน ยามแลงอีกแล้วพี่น้องมันสิมาเก็บมะเขือแล้วค่ะ พี่น้องผักชี Sawnok ปลูกใหม่ เห็นบ่คะ ปลูกใหม่ เราจะปลูกไว้กินตอนหนาวค่ะ นี่ค่ะ กะเพราก็ยังบัวร่วงแล้วค่ะพี่น้อง ยังพอได้กินอยู่ ปีนี้พอได้เก็บกะเพราเลยปีนี้ พี่น้องสวัสดีค่ะ
โอ้ย นัก
เบิ่งบอสเข็นหมักอื้อ
<laughs> มันมาแล้วสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย
หมักอื้อพี่น้องพี่น้อง บอสเข็นหมักอื้อเดี๋ยวตามไปเบิ่งพี่น้อง
ต้นหัวใหญ่ๆบักเสกล่าอีกเนี่ย
ยังบ่เบิดค่ะยังบ่เบิด มีคนรักพี่น้อง มีคนรักหมักอื้อ
โอ้ย นี่ว่าเสียไว้ใส่ดีนี่ มีของไว้บ่เฮา
<laughs> มองไว้ หน่วยบ่
เฮาต้องหาของไว้ดีๆดิ มันสิเน่า
แม่นอยู่
เอาไว้ใส่นะเอา
เนาะบ่มีหมองไว้เนาะต้องลากถังนั้นออกมาบอสไว้ข้างๆหมองตะกร้าแล้วนะ
คือเก่าแล้วก็บ่มีหม่องไว้
พี่น้องเห็นหรือยังล่ะคะว่ามันใหญ่ขนาดไหนพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่แล้วเอาไว้โซ่บ่งนี่แล้วพี่นก
ฮะ
นี่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาบ่งไว้
บ่โอเคโอเคโอเค
ยามว่างก็จะมาเก็บ
พี่น้องเอ้ยพุ่น
มันเฝ้ายามมันค่ำ มันอีกหลายอยู่เด้อนี่ โอ้ย
เห็นไหม
นะโอ้ย
เอาอันกระดาษมาลองบ่น่ะ เอากระดาษห่างมาลองบ่
มันบ่เปียกมันบ่นี่
มันสิเย็นพื้นนะถ้าเราลองไว้ก็ดี พี่น้อง
โอ้ยหน่วยนี่แม่
ใหญ่ใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะเอาตาเอา
เดี๋ยวเด้อคนบางคนมากินบ่ไปเก็บได้
<laughs> มากินยังบ่วาง
บ่ได้รักกินน้ำได้นี่
<laughs> มากินน้ำใหญ่บ่แม่นใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง ไข่ อยู่ใส่
โอ้ย โอ้ย
อยู่ใส่กลางแก้วออกมาพุ่นน่ะปุ้ยพี่น้องเดี๋ยวสนุกใส่ท้ายไกลๆเด้อพี่น้อง
โอ้ย
พุ่นน่ะพุ่น เอามาวางไว้ก่อนค่ะมันบ่ว่างเลยห้องเพิ่นสองห้องเก็บของ
เต็มหมด
เต็มเบิด เดี๋ยวเราสนุกสิมาทายเบิดตอนคนมาเบิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไงไง อึไง นะ ไหนเนี่ยบ่แก่เต็มที่เดี๋ยวนี้เนาะ
แต่ว่าหน่วยใหญ่แก่แล้ว หน่วยใหญ่ๆนี่แก่แล้ว
พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่โอ้ย
มันบ่มีบ่องไว้
โอ้ยมองไว้เห็นไหม นี่นะพี่น้อง
มาเที่ยวเอาเองคนมา เขียนให้แล้ว
คนมักกระถ่ายรูปนี่แหละค่ะ กับหลานเพิ่น พี่น้องใหญ่ๆเดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ในกล้องของนกคือมันหน่วยบ่ใหญ่หน่วยจริงหน่วยใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าหัว Sawnok อีก Sawnok ว่า Sawnok หัวใหญ่เด้อพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นก็รับอีกคนอยู่ มาเก็บหมากม่วงหมากหัวม่วงๆพี่น้อง
Ott van a Pince előtt.
อีเก็บมา
Jó, sok.
อู้มาเพิ่นเก็บมันพี่น้องนี่น่ะ
Még van.
นี่ นี่น่ะพี่น้องหัวเหลือง หัวบักใหญ่บักใหญ่มันพี่น้อง
Nem ilyen nagy.
นี่ แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ
Finom lesz. Jó.
สนุกสิพาไปเบิ่งบอสเก็บหมากอันนั้น น้อง ตามเพิ่นบอสไปเบิ่งปีนี้บอสเพิ่นเข็นเอง พี่น้องสนุกสิให้เบิ่งอัน ดอกผักนี่ค่ะ พี่น้องมันมักหนาวเห็นบ่คะ นะคะ มันพักหนาวนี่กำลังงาม มันบอกมันสิเป็นสีม่วงมันสิกายอยู่บ่คะนี่บ่คะ บ่ พี่น้อง มักสวนมักพริกมันโค่นเบิดพี่น้องสนุกใส่เบิ่ง เห็นบ่คะ มันโค่น
สาวนกบินลงไปขี้แตกขี้แตก
<laughs> พี่น้อง มักเออ โอ้ยหน่วยนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะเห็นบ่คะ โอ้พี่น้องพุ่น พุ่นนะ ป๊าดตัว Sawnok ว่าบ่แม่นจักกิโลหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นเห็นบ่คะ กล้อง Sawnok เวลาใกล้เดี๋ยวมันสิดูให้อันบ่ใหญ่ นะพุ่นบอสตัดมา นะฮะ
ย่าเพิ่นหันคักแต่ได้เพิ่นนับไว้เลยได้เพิ่น
เนาะ
เพิ่นว่าหายตั้งหลายหน่วย
เออ
ข้อยก็ว่าเอานกเขาก็บ่ได้เอาไปเฮ็ดกินได้ล่ะ
บ่ได้ไปสิไปหยัง
มึงพุ่นน่ะนี่นี่หน่วยนี่แก
เออพี่น้องจะได้กินแล้วจะได้กินแล้วคุณน่ะป๊าดตัวพี่น้องสนุกบ่ได้ว่าเอาน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะใหญ่เบิ่งในกล้องสนุกคือว่าบ่ใหญ่น้อยจริงใหญ่แฮง ว่าสิมาเบิ่งข้าวโพดไปต้มอยู่ เบิ่งเนี่ยพี่น้องหมกพริกกินนะคะ
ปลูกบักอึงามพี่นก
ล่มบ่
ปลูกบักอึหน่วยโอเคเลย
มันงามเนาะอันนี้ว่าพริกบักพริกแดงพี่น้อง
หน่วยนั่นอ่อนอยู่ติยาคือบ่ตัดว่ะ
พี่น้อง สนุกสิให้เบิ่งว่าพริกใหญ่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเอาเด้อค่ะพี่น้อง
บักอึอ่อนไปตาไปแกงนี่พี่นก
เห็นบ่คะบักพริกใหญ่พี่น้องบักพริกไทยเด้อค่ะนี่ เห็นบ่คะมันหาใหญ่มันงามจุลินทรีย์เห็นบ่คะพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยได้ใส่จุลินทรีย์ปานใดเห็นบ่ใหญ่บ่ใหญ่มัน สนุกสิให้เบิ่งพี่น้องบักพริกหน่วยใหญ่คักใหญ่แน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องผู้เห็นบ่คะผู้นี่นะผู้น่ะ
เที่ยงอยู่นี่
เห็นบ่คะนี่ Sawnok สิว่า Sawnok ว่ามันเป็นพริกใหญ่ <laughs> หน่วยใหญ่พี่น้อง นี่นะเห็นบ่คะมันเป็นพริกไทยบักพริกเผ็ดนี่แหละพี่น้องนะหน่วยมันงาม มันเลยใหญ่นะคะ เห็นบ่โอ้ถ้าบ้านเฮามันแดงอะพี่น้องสนุกสิหาไม้มาค้ำก่อนต้นนี้ นี่ค่ะต้นนี้มันสิล้มมันล้ม พี่น้องเบิงเบิงเก็บมาแล้วค่ะนะคะเบิงพี่น้องเบิงเบิงเบิงมาบักไงเก็บมาแล้วค่ะ Sawnok เอาไปไว้สองหน่วย
Noksi, mała jen kapusto.
เย็น <laughs> เบิ่งมาพี่น้องหมากม่วงม่วงอันพี่น้องนี่เต็มรถอยู่เพิ่นเอาไว้ในถ้ำพร้อมกับเบิ่งนี่ค่ะมันบักไงบักไงพุ่นน่ะโอ้เบิ่งเอาเราเฮ็ดเป็นเรามักเฮ็ดเราเฮ็ดคักๆค่ะนี่ค่ะพี่น้องพี่น้อง อันนี้ก็มีพี่น้องเพิ่นเอามาเก็บไว้นะอันนี้คือถ้ำพี่น้องนี่ถ้ำมีอยู่สองอันค่ะฝรั่งเขาเจ้าสิเอาของมาเก็บไว้อยู่ในถ้ำพวกผักพวกผลไม้เขาสิเก็บไว้ค่ะเห็นบ่คะ